ถึงเวลายกระดับความมั่นคงทาง Cybersecurity ARIT ผนึกความร่วมมือครั้งสำคัญ ร่วมกับ Condition Zebra ผู้นำด้านการบริการ Network และ Security ครบวงจร จากประเทศมาเลเซีย ที่องค์กรชั้นนำในประเทศมาเลเซีย ให้ความไว้วางใจและให้การยอมรับ เมื่อเป็นเรื่องความปลอดภัยที่ Condition Zebra ให้ความสำคัญอย่างจริงจัง กับการให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่า ระบบของคุณได้รับการปกป้องและรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดี และเหมาะสมที่สุดสำหรับเว็บ เครือข่าย เซิร์ฟเวอร์ และแอปพลิเคชันบนมือถือของคุณ ครอบคลุมการให้บริการ Penetration Testing การทดสอบการเจาะระบบ Digital Forensics การตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางดิจิทัล System Hardening กระบวนการการเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ระบบเพื่อเพิ่มความปลอดภัย Managed Detection and Response การตรวจจับและการตอบสนองที่มีการจัดการ IT Training การฝึกอบรมด้านไอที ARIT พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบเครื่องมือที่เหมาะสม ที่จะเพิ่มความมั่นคง และยกระดับความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในโลกไซเบอร์ให้กับธุรกิจของคุณ สนใจรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.arit.co.th.